ค่ะถ้าเป็นฝ้าไปแล้วก็ยังป้องกันวิธีเดิมเหมือนเดิมนะคะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังสามารถเพิ่ม การทาสารไวท์เทนนิ่งหรือสารเพิ่มความขาวนะคะโดยหลักการในการเลือกสารไวท์เทนนิ่งเนี่ยอันดับแรกก็คือควรจะเลือกสารที่ยับยั้งการสร้างเม็ดสีนะคะ <S <S ปัจจุบันมีเพปไทด์พิเศษนะคะซึ่งสามารถจะยับยั้งเอนไซม์ในการสร้างเม็ดสีค่ะทาให้ในส่วนของฝ้าจุดด่างดำจุดหมองคล้ำเนจางลงไปนอกจากนั้นแล้วนะคะในปัจจุบันมีเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำมากค่ะเรามีาการใช้ไลโปโซม ซึ่งการใส่สารสําคัญสารแอคทีฟเข้าไปในไลโปโซมเนี่ยจะทําให้แทรกซึมเข้าไปในผิวแล้วก็ยับยัง้งกระบวนการสร้างเม็ดสีได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นนะคะสารบูร์บิวเทลซินอลตัวเนี้ยซึ่งมีคุณสมบัติที่ดีในการยับยัง้งการสร้างเซลล์เม็ดสีทําให้ลดจุดด่างดําความหมองคล้ำแล้วก็ฝ้าเวลาบรรจุในไลโปโซมเนี่ยจะออกฤทธิ์ได้รวดเร็วยิ่งขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงขึ้นค่ะ ข้อ2ค่ะเราต้องยับยั้งการส่งเม็ดสีไปสู่เซลล์อื่นๆของผิวด้วยนะคะซึ่งวิธีการก็คือใส่สารสําคัญอย่างเช่นวิตามิน B3 ค่ะข้อ3ค่ะการผลัดเซลล์ผิวส่วนบนอย่างอ่อนโยนนะคะปัจจุบันนิยมใช้ Natural AHA ร่วมกับสารที่เรียกว่า Hyaluronic Acid ค่ะก็จะทำให้เกิดการผลัดเซลล์ผิวได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงและก็อ่อนโยนที่สุดค่ะ เพื่อผิวกระ่ังใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำเนื้อเจลใสซึมเร็วกิฟฟรีนไฮยาเมลาไวท์สปอตคอร์เรกเตอร์เจล